สบายดีมานี่มากับสาวลาวอีกแล้วพี่น้องมานี่สาวลาวก็มาเลี้ยงงัวคือเก่าคือเดิมมากับหลานน้อยสองคน มาอ้ามากับหลานน้อยสองคน <laughs> มากับหลานน้อยสองคนพี่น้องเห็นนะงัวก็สิอยู่พี่ งัวก็อยู่ ปล่อยงัวกินหญ้าอีกแล้วพี่น้อง มากับหลานน้อยสองคน อันนี้อันนี้ลูกน้องสาวนี่ ผู้หนึ่งนั่นลูกหลานมาพี่ รถมาแล้วไว้ไว้ น่ะ
มาแล้ว
รถชาเล้งเขาเจ้ามาแล้วพุ่นน่ะรถชาเล้งมาแล้วนั่นน่ะ มาบ้านสาวลาวก็หน้าดำหน้าดำเลยหลานน้อย <laughs> ลูกลูกหลานอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง น่ะปล่อยงัวไว้ปล่อยงัวให้กินหญ้ายามแมลงพี่น้องเอ้ย ปล่อยข้างทางไงแหละพี่น้อง มาไปใช้นาง เออสิไปใช้สิมาเทื่อนี้ เออ นึกว่าเด็กน้อยอยู่พี่ก็ขี่ซาเล้งเป็นนะพี่น้องมาเนี่ยเด็กน้อยขี่ซาเล้งมาแม่ ขนาดเด็กน้อยเขาขี่ซาเล้งก็เป็นเลยพี่น้อง มาเพ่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  เออบางครั้งคือบ่ขี่สินะ มีฮอตแบ่มันนะพี่น้องแบ่อยู่พี่นั่นมันอยู่น้ำเฮือน้ำยางนะแบ่อยู่พี่ เลี้ยงก็เลี้ยงน้ำขังทางสิแหละเห็นนะกับหลานน้อยสองคนพี่น้องนั่นน่ะ นี่น้ำเดินมันเป็นเดินจังซี่แหละพี่น้องเดินจังซี่เดี๋ยวสิให้เห็น เดี๋ยวสิถ่ายเอากล้องกล้องหลังให้เห็นให้พี่น้องได้เบิ่งในชมนำกันว่าชาวลาวมาประเทศลาวน่ะ เฮ็ดอีหยังแน่ชาวลาวกะทั้งเลี้ยงงัวทั้ง เดี๋ยวก็ไปหาหน่อไม้เดี๋ยวก็ โอ้ยหลายอย่างหลายแน่พี่น้องมาเทื่อเดียว ได้เห็นหลายอย่างเลย <laughs> นี่จะให้เบิ่งว่าปล่อยงัวไว้อยู่แถวใดแถวเฮือนนั่นน้าสาว นี่ปล่อย อันนั้นก็จะเป็นเฮือนน้าสาว เฮือนข่อยก็อยู่พูนเฮือนอยู่อยู่ขณะอยู่วางรถ เลยขณะพูน ระวังรถน้ำเด้อ อย่าอย่าลั่นรถเด้อ เฮือนเฮือนเจ้าของก็อยู่พูน มองลักไฟอันลักที่สามพุ่นแหละพี่น้องมองสะ อันจะอันหยังเสาอันอันนั้นพุ่นแหละ เสาอัน บ่แม่นเสาอันนั้นโทรศัพท์นะสัญญาณโทรศัพท์นะพี่น้อง สัญญาณอันลักหา ก็สิปล่อยงัวกินจังซี่ ปล่อยงัวกินขังขังเฮือนนะสาว มาเด้อลูกเอ้ยมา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  มามามาพี่มาพี่ นี่ก็จะปล่อยเฮือนอันนี้เฮือนเฮือนนะสาว เฮือนนะสาวสองสองหลังสามหลังนี่แม่นเบิดอันนะสาวสามคน จังซี่พี่น้องแล้วก็ มาเด้อฮามนั่นกับหลานน้อยอันนี้สองคนนี่บ่แม่นหลานข่อยได้ เฮือนอยู่พี่ก็มีแต่หลังใหญ่ๆพี่น้องมีแต่หลังใหญ่ๆนี่เฮือนหลังนี้ก็หลังมากใหญ่ นี่เฮือน เฮือนโม นี่ก็เฮือนโมเฮือนอัน ผลเด้อผลผลโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสาวลาวคนสวยในเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีคลิปหน้าเจอกันใหม่